ดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Not and Marwy นะคะ วันนี้เรามากางเต็นท์กันที่บ้านห้วยหมีทุกคน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะคะ เออที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะคะ สวยมาก อันนี้บรรยากาศ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นี่ เดี๋ยวไปดูน้องมารวยไว้อยู่ยังไง นั่งรอแม่อยู่นะคะ วันนี้เราไม่กางเต็นท์ห้องน้ำนะคะ เพราะว่าห้องน้ำมีอยู่แล้ว น้องมารวยเป็นไงบ้างลูก โอเคใช่ไหม น้องมารวยเจอเพื่อนค่ะ น้องชื่อสิงโตนะคะ น้องสิงโตเป็นพนักงานต้อนรับที่อยู่ที่นี่ค่ะ น้องเป็นเจ้าของที่นี่เลยค่ะเพื่อนๆ ลักษณะลานก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นตรงซุ้มที่เป็นสามเหลี่ยมไหมคะ ตรงนั้นก็สามารถเข้าไปกางเต็นท์ตรงนั้นได้เลยนะคะ ค่ากางเต็นท์ที่นี่คิดคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไม่มีไฟฟ้าให้ใช้นะคะ แต่มีห้องน้ำให้ใช้นะคะ เป็นห้องน้ำรวมค่ะ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะเพื่อนๆ วิวก็ประมาณนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาคือสวยมากค่ะ มื้อเย็นของเราวันนี้จะเป็นชาบูน้ำดำนะคะ แล้วก็จะมีเมนูต้มอกไก่นะคะ เมนูนี้จะเป็นของน้องมารวยค่ะ ให้เพื่อนๆดูวิวข้างหลังพี่นศนะคะ สวยมากค่ะเพื่อนๆ พี่นศเขาก็จะมีอีกเมนูนะคะ คือสเต็กนะคะเพื่อนๆ ตัดภาพมาอีกทีสองพี่น้อง ทานเสร็จเรียบร้อยเลย หมดเกลี้ยงเลย อันนี้จะเป็นภาพตอนกลางคืนนะคะ เพราะมันมืดมากแต่ว่าไม่สามารถถ่ายเป็นวิดีโอได้ อันนี้ใช้กล้องหมวดถ่ายตอนกลางคืนค่ะ เห็นดาวเลยเพื่อนๆสวยมาก บรรยากาศตอนเช้า ตอนแรกตื่นมายังไม่มีหมอกนะคะ สายๆหน่อยเราก็จะมีหมอกมาอีกฝั่งนี่กำลังมาไล่มาเรื่อยๆนะคะ น้องมารวยก็มาดื่มด่ำบรรยากาศสายหมอกนะคะ สายหลักร้อยวิวหลักล้านนะคะเพื่อนๆ สวยมาก ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงกว่าแล้วนะคะ หมอกก็ยังมีให้เห็นนะคะ เราจะลาเพื่อนๆไปด้วยสายหมอกแล้วก็ นายแบบของเรานะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปของน้องมารวยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย